สวัสดีทุกคน สวัสดีนะคะ คันเว้าไป อันใดเว้าบ่ดี คันเว้าแฮงไป ก็ขอโทษเด้อ บ่ได้ตั้งใจ เพราะว่า ก็ ข้อยก็เป็นคนแบบนี้แหละ แต่ว่าในใจน่ะเป็นคนใจดีเด้ คันได้มักก็มักเลย ฮู้บ่ แต่ว่าอันใดที่บ่ถูกใจก็อย่าว่ากันเนาะ บ่ต้องมาว่า <laughs> เพราะว่า ก็ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เบิ่ง ขอบคุณที่ดู ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ก็อยากจะขอบคุณ ก็บ่มีหยังตอบแทน ก็มีคำว่า ขอบคุณ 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 เข้าใจไหม ขอบคุณ <laughs> แค่นี้นะคะ